สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaoyod Happy Shooting ครับ วันนี้ก็จะมากับตัวนี้ครับ ดอท อันนี้เป็น Trijicon RMR HD นะครับ กับอีกตัวครับเป็น นี่ครับ Trijicon SRO นะครับ จะพามาดูเรื่องมุมมองหรือวิวที่มองผ่าน ดอท สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัว ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัว Trijicon RMR HD นะครับ โอเค นี่ครับมุมมองก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราใส่ปืนเข้าไปนะครับ ลักษณะการมองก็จะเป็นจอแบบนี้ นี่มองโฟกัสที่ตัว dot นะครับโฟกัสที่ตัว dot นี่ก็จะเป็นการ โฟกัส ที่เป้า นะครับ ดูใหม่ครับอันนี้จะโฟกัสที่เป้าให้โอเคนี่โฟกัสที่เป้านะครับเนี่ย ใช้ผมก็จะใช้นี่นะครับ สติ๊กเกอร์ Kaoyod นี่ครับ โอเคเพิ่มแสงสักหน่อย โอเค นี่ครับเห็นไหมครับอืมแล้วก็จะพามาดู โหมดที่มัน เขาเรียกว่าอีกโหมดหนึ่งนะครับ นะ กดสอง ปุ่มพร้อมกันบวกลบแล้วก็พอมันกระพริบแล้วก็กดปุ่มบวกหรือลบนะครับมันก็จะขึ้นมาโหมดนี้ นี่ครับ มาใกล้ๆกัน โอเคมันหยุดกระพริบนะครับคือมันจะล็อกโหมดละ นี่นะครับประมาณนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นการโฟกัสที่ที่ดอท เห็นไหมครับมามองประมาณนี้ครับถ้าเราเวลาเราใช้ดอทเนี่ยควรจะไปโฟกัสที่เป้านะครับซะมากกว่าก็จะเป็นลักษณะนี้เอา ล็อกโฟกัสใหม่ นี่ครับลักษณะนี้ อ่ะใกล้ๆนะ อันนี้ก็ประมาณระดับสายตาเรานะครับที่เรา ใช้ โอเคต่อไปครับมาดูอีกตัวครับเป็น SRO นี่ครับ อันนี้เป็น SRO นะครับ ขนาดดอทก็อยู่ที่ นี่ครับ สองจุดห้า เอ็ม โอ เอ มาดูมุมมองกันครับ เพิ่มแสงให้นะ โอเคนี่ครับ อันนี้ตอนนี้เราโฟกัสที่ตัวดอทอยู่นะครับ นี่มุมมองก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวโฟกัสที่ตัวเป้า อืม นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีแค่โหมดเดียวนะครับแค่เป็นดอทอย่างเดียว เพิ่มแสงดู โอเค ลดแสงครับ ประมาณนี้ครับ เช็ดเลนส์สักหน่อยก่อน ดูเหมือนเลนส์มันจะมัวๆกันแล้ว อืมมาละ โอเคใส่ปิ๊ง ต่อไปครับผมก็จะพามาดูทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยทั้งสองตัวมีความเหมือนมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสองตัวเนี้ย ตัว RMR HD กับ SRO เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมปรับโหมดตัวนี้ให้เป็นจุดเดียวก่อน เรียบร้อยนะครับ ขวานะขวามือผมนะครับเนี่ยตัวนี้ ก็จะเป็น SRO แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็น RMR นะครับ อ่ะมาลองเลือกตัดสินใจกันนะครับว่าจะแบบไหน สองตัวนี้ดีทั้งคู่ครับราคาตัว อาร์ เอ็ม อาร์ เนี่ยจะแพงกว่านิดนึงนะครับ ผมมอง จะเป็นแบบนี้ครับ อาร์ เอ็ม อาร์ นี่จะเป็นทรงเหลี่ยมๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ SRO เนี่ยจะกลม อ่าเดี๋ยวสังเกตดูที่เป้านะครับเป้าสติกเกอร์ นี้ SRO นะครับ เวลาเราส่องดู แล้วก็ RMR นะเป็นประมาณนี้อีกทีหนึ่ง SRO RMR ครับทีนี้ก็ไปโฟกัสที่เป้าดูครับนี่ล็อกละ โอเคนี่ก็เป็น RMR HD นะครับ SRO ก็ จะเอามาให้ดูนะครับสำหรับมีพี่ๆนะครับถามมาว่าลองส่องให้ดูหน่อยผ่าน ดอทตัว อาร์ เอ็ม อาร์ นี่นะครับ ผมก็เลยเอา SRO มาให้ดูกันด้วยนะครับว่ามัน ส่องดูแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับทั้งสองของตัวนี้ ครับ นี่ก็เป็นลักษณะนี้เลยครับสำหรับใครที่ตัดสินใจนะครับยังไม่เคยเห็นตัวจริงไม่เคยมองผ่านดอทนะครับผมก็ถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการที่จะเปรียบเทียบแล้วก็ให้ดูด้วยนะครับว่าตัวไหนมันเหมาะสำหรับท่านนะครับดีทั้งคู่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องแต่ผมคิดว่าก็น่าจะคุ้มราคานะครับ ประมาณนี้ครับ ดูที่ดอท นี่รูปร่างหน้าตาดอทก็ เป็นประมาณนี้ครับ ด้านหน้าครับ นี่ด้านหน้า ด้านข้างบ้างให้ นี่ก็คือด้านข้างนะครับ อืมด้านหลังแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็น แบบนี้ นี่ ก็ต้องบอกว่า ตัว RMR HD นะครับมันก็จะใหม่กว่า ในเรื่องของการผลิตออกมาใหม่ข้อดีของมันนะครับที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือ ตัวตัวนี้ครับเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์ที่วัดแสงนะครับมันจะดีกว่ามันจะตอบสนองได้เร็วตัวนี้ก็มีโหมด auto นะครับแต่ตัวนี้จะช้านิดนึงนะครับตัวนี้จะดีกว่า ครับซึ่งก็แน่นอนครับของใหม่ก็ต้องดีกว่า ของเก่าอยู่แล้วนะครับมันเป็นการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ยี่ห้อเดียวกันครับ Trijicon ทั้งคู่นะครับ RMR HD กับ SRO นะครับ ตัวนี้ขนาด ดอทอยู่ที่นะครับ สามจุดสองห้า นี่ สองจุดห้า นะครับ เอ็ม โอ เอ การปรับอะไรก็เหมือนกันครับ หนึ่งคลิกหนึ่ง เอ็ม โอ เอ นะครับ ทั้งทางระยะแล้วก็ ทาง นี่ครับ ซ้ายขวาทางทิศ ด้านบนนะครับ ด้านบน ด้านบน โอเคครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครสงสัยจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาในที่เพจ Kaoyod Happy Shooting ได้นะครับ หรือช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลย Kaoyod Happy Shooting นะครับ หรือนี่ครับ K A O Y O D พิมพ์หาได้เลยครับ เจอภาษาไทยก็ได้นะครับ เจอเหมือนกัน ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ใครสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ เผื่อใครตัดสินใจอยากจะซื้อสองตัวนี้อยู่นะครับ เอา เอส อาร์ โอ ดี หรือว่า RMR HD ดี นะครับ ดู ตัดสินใจได้เลยครับ Kaoyod Happy Shooting ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่เพจกระบอกให้บี้ชูติ้งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ กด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 